สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wealth Chat นะคะ วันนี้เชิญคุณบอลหรือคุณธณาพล อิทธินิธิภัคนะคะ Head of Thai Business BlackRock มาอัปเดตสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุนในจีน สวัสดีค่ะ คุณบอล
สวัสดีครับ
คุณบอลคะ วันนี้รบกวนช่วยอัปเดตสถานการณ์เศรษฐกิจในจีนหน่อยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
ก็ ต้องบอกนะครับว่าในช่วงครึ่งแรกของปีเนี่ยตลาดจีนก็ปรับตัวลงไป เยอะนะครับประมาณ 16% ตลาดเกิดใหม่ก็ลงไปประมาณ 12 ตลาดโลกลง 13 เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าตลาดจีนเนี่ย underperform ตลาดอื่นอยู่นะครับ หากย้อนกลับไปตอนต้นปีนะครับเราต่างมอง เศรษฐกิจจีนในแง่บวกนะครับถึงมาตรการต่างๆที่จะออกมากระตุ้นให้เศรษฐกิจจีนเนี่ยเติบโตได้อย่างยั่งยืนนะครับแต่ว่า ถ้าดูจริงๆแล้วในช่วงครึ่งปีแรกเรายังไม่เห็นมาตรการพวกนี้เยอะเท่าไหร่นักนะครับแต่กลับมีข่าวในเชิงลบกระทบตลาดอย่างต่อเนื่องทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัสเซียยูเครนโควิด -19 ที่กลับมาระบาดในจีนแล้วก็มีการปิดเมืองใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นทางเชียงไฮ้เซินเจิ้นนะครับซึ่งก็กระทบต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจแล้วก็ผลตอบแทนของตลาดนะฮะ ทีนี้ถ้ากลับมาดูตอนนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ ในจีนก็จะเห็นได้ว่าเมืองเชียงไฮ้เป่ยจิงนะครับเริ่มกลับมาเปิดเมืองแล้วหลังจากที่มีการล็อกดาวน์นะครับแต่ก็ยังมีโควิดเคสบ้างเล็กน้อยแต่ว่ายังพอควบคุมได้ ถ้าดูในช่วง peak นะครับในช่วง peak เนี่ยในเดือนประมาณมีนาเมษานะครับมีคนติดเชื้อวันหนึ่งในจีนประมาณ 26,000 คนต่อวันซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับถ้าเกิดเทียบกับตัวเลขที่อยู่แค่หลักร้อยหลักพันของจีนในช่วงปีก่อนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยตัวเลขมันก็ลงมาเหลือประมาณ200คนแล้วก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับในส่วนของเมืองใหญ่เมืองนึงคืออย่างเซินเจิ้นเนี่ยก็มีการประสบความสำเร็จในการควบคุมโรคระบาดไว้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาจะคุมไว้อยู่ในแถบ ประมาณแถบรอบๆอ่าวนะครับใน แถว Bay Area นะครับทำให้ ในเซินเจิ้นก็เริ่มเปิดเมืองได้นะครับแล้วก็จำกัดผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับจนกว่าที่มันจะควบคุมได้ทั้งหมดทั้งเมืองนะครับ ด้านรัฐบาลเองเนี่ยขณะนี้ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับในการเร่งฉีดวัคซีนมีตอนนี้จีนเนี่ยประชากรประมาณ 1,400 ล้านคนนะครับมีคนที่ฉีด2เข็มไปแล้วเนี่ยประมาณ 88% คนสูงอายุกว่า 60 ปีนะครับก็ฉีด2เข็มไปแล้วประมาณ 82% นะครับ นอกจากการเร่งฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยการพัฒนาวัคซีนของจีนนะครับถ้าเราดูการพัฒนาตัว mRNA เนี่ย ที่จีนผลิตเองนะครับก็มีความคืบหน้าขึ้นนะครับโดย มีวัคซีน 6 ตัวนะครับอยู่ใน clinical trial stage นะครับแล้วก็จะมีอีก1ตัวเนี่ยอยู่ในเฟสท้ายๆและเริ่มที่จะออกมาใช้ได้นะครับ ก็ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยทำให้เราเห็นการผ่อนคลายนโยบายมากขึ้นนะครับว่าจะเป็นการลดการควอรันทีนสำหรับนักเดินทางระหว่างประเทศในหลายเมืองนะครับรวมถึงปักกิ่งนะครับเองด้วยก็ แต่ก่อนเนี่ยการที่เดินทางเข้าจีนต้องกักตัว 14+7 นะครับ14 วันที่สถานกักกัน7 วันมากักตัวต่อที่บ้านนะครับตอนนี้เขาก็ลดลงมาเหลือ 7+7 นะครับซึ่งเมื่อมาตรการควบคุมต่างๆเนี่ยผ่อนคลายมากขึ้นก็แน่นอนว่าจะส่งผลบวกต่อเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดหุ้นจีนนะครับ
ค่ะและในส่วนของปัญหาหนี้ของ Evergrande นะคะตอนนี้ได้จบลงแล้วหรือยังคะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าทาง Evergrande เองเนี่ยตอนนี้บริษัทยังคงมีการทำ due diligence อยู่นะครับแล้วก็บริษัทยังต้องเสนอแนวทางแก้ปัญหาให้กับผู้ถือตราสารหนี้ก็ยัง
ค่ะ
ongoing อยู่นะครับแต่ว่าที่เราเห็นคือในส่วนของการบริหารจัดการเนี่ย เราเริ่มเห็นบริษัทกลับมาดำเนิน การก่อสร้างโปรเจกต์ต่างๆอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยประมาณ 70% จาก 100% ของโครงการทั้งหมดที่เขามีเนี่ย เริ่มกลับมาดำเนินการแล้วนะครับ แต่ว่าตัวยอดขายเนี่ยเราก็ยังไม่ได้เห็นมันฟื้นตัวกลับมาอย่างเต็มที่นะตรงนี้ก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์แผนการฟื้นฟูต่อไปนะครับแต่ว่าข่าวดีตรงก็คือในภาพรวมของภาคอสังหานะครับ เราเห็นกว่าในกว่า100กว่าเมือง100ถึง150เมืองเนี่ยมีการประกาศ ปรับนโยบายนะครับในช่วงเดือนเมษายนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยนโยบายเนี่ยก็พุ่งไปที่การกระตุ้นนะครับแรงซื้อของผู้ซื้อบ้านในแต่ละท้องถิ่นนะครับก็ต้องยอมรับว่า ในเมืองใหญ่ๆเนี่ยการซื้อยังไม่ฟื้นตัวกลับมานะครับเนื่องจากการปิดเมืองที่ทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวลงนะครับทำให้นโยบายต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งผลบวกมากนักนะครับเราคาดว่า ตัวนโยบายพวกนี้จะเข้ามาช่วยหนุนการเติบโตในอสังหาได้นะครับแต่ว่าก็ต้องมีเพิ่มอีกนะครับแค่นี้ยังไม่พอแล้วก็ โดยรวมเนี่ยเราคาดว่า โดยเฉพาะในครึ่งปีหลังเนี่ยเราจะเห็นเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มกลับมามีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มของตัว property เนี่ยก็อาจจะต้อง น่าสนใจนะครับแต่ต้อง selective นิดนึงต้องเลือกนิดนึง
และในส่วนของการลงทุนในครึ่งปีหลังในจีนนะคะมีปัจจัยอะไรที่นักลงทุนจะต้องติดตามบ้างคะ
ในช่วงครึ่งปีหลังคือkey focus น่าไปอยู่ที่การที่พยายามทำให้เศรษฐกิจเนี่ยกลับมา on track ตามเป้าหมาย เดิมให้ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าตอนต้นปีเนี่ย จีนก็ตั้งเป้าไว้นะครับว่าจะเติบโตได้ นะครับเกิน 5% นะประมาณ 5.5% แล้วก็มีมาตรการกระตุ้นออกมาเยอะแยะเลยนะครับแต่ว่าทุกอย่างมันก็ไม่เป็นไปตามแผนนะครับเพราะฉะนั้นครึ่งหลังเนี่ย โควิดสถานการณ์โควิดเริ่มดีขึ้นเขาต้องกลับมาเร่งให้พวก เป้าหมายทางเศรษฐกิจเนี่ยมัน on track อีกครั้งหนึ่ง ต้องบอกว่า ตัว ส่วนหนึ่งที่ทำให้อย่างที่กล่าวไปนะครับส่วนหนึ่งที่ทำให้มันชะลอเนี่ยก็คือในส่วนของตัวนโยบายโควิด zero นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราคิดว่า มาตรการมันเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นนะครับแล้วก็ คำถามก็คือว่ามันจะ ดีขึ้นอีกหรือเปล่านะครับมาตรการจะเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นหรือเปล่าเรามองว่าอาจจะต้องดูไปถึงหลังการประชุม Party Congress ในช่วงประมาณเดือนตุลา ในปีนี้นะครับเพราะว่าผมว่าจีนคงไม่พยายามที่จะเสี่ยงให้เกิดเคส ดีขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะมีการประชุม Party Congress นะครับซึ่งมันเป็นการประชุม 5 ปีครั้งเป็นการประชุมที่สำคัญที่มีการเปลี่ยนประกาศการเปลี่ยนแปลงของผู้นำระดับสูงในพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับ ก็จริงๆเราก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อนะครับซึ่ง Zero COVID มาตรการเนี่ยยังมีต่อนะฮะแต่ว่าก็จะ ไม่ได้เข้มงวดมากเท่ากับก่อนหน้า ทีนี้เนี่ย อีกส่วนหนึ่งที่เรามองก็คือ หลังล็อกดาวน์เนี่ยรัฐบาลจีนต้อง อัดฉีดเงินเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีการส่งเสริมภาคธุรกิจมากขึ้น ล่าสุดจริงๆถ้าเราไปดูตัวเลขเนี่ยก็มีการอัดฉีดเงินผ่านการคืนภาษี tax refund นะครับแล้วก็มีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้วยนะครับโดยแบ่งเป็น 20,000 กว่าล้านนะครับหรือประมาณ 700,000 ล้านบาทเนี่ยลงทุน ผ่านการคืนภาษีให้กับภาคธุรกิจนะครับแล้วก็อีก 45,000 ล้านเหรียญนะครับหรือประมาณ 1.5 ล้านบาทเนี่ย ลงทุนผ่านพันธบัตรนะครับเพื่อไปกระตุ้น การก่อสร้างในภาคของทางรถไฟแล้วก็มี 30,000 กว่าล้านเหรียญนะครับหรือ1ล้านล้านบาทเนี่ยใช้ในการลงทุนในภาคการขนส่งทางอากาศนะครับนอกจากนี้เนี่ยทางรัฐบาลจีนก็มีมาตรการออกมานะครับมีการเจรจากับผู้ผลิตรถยนต์ EV นะครับว่า จะมีการต่อมาตรการช่วยเหลือออกไปอีก1ปีนะครับรวมถึงในบางเมืองใหญ่ๆเราก็จะเห็นอย่างเซินเจิ้นหรือว่าชางไห่นะครับก็มีการออกมาตรการช่วยค่าออกค่ารถให้นะครับก็คือถ้าเกิดซื้อรถ EV นะครับรัฐบาลก็ช่วยแอบสอบประมาณ 50,000 ถึง 100,000 บาทเพื่อกระตุ้นตัวยอดซื้อของรถยนต์ อีกส่วนหนึ่งก็คือด้านเงินเฟ้อ นะครับ เราทราบกันดีในประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อเยอะขณะที่จีนจริงๆถ้าดูเงินเฟ้อตอนนี้นะครับอยู่แค่ 2.1% อเมริกาเนี่ย 8.6% นะครับไทยเราเองก็ 7% ทำให้เราจะเห็นได้ว่าจีนเนี่ย เขาสามารถที่จะมีความยืดหยุ่นมากกว่าในการที่เขาจะออกนโยบายนะครับเพราะแรงกดดันด้านเงินเฟ้อเขามีน้อยกว่า เราก็จะเห็นว่าจีนมีอย่างที่บอกไปคือความยืดหยุ่นคือเขามีการลดตัว reserve requirement ratio ลงแบงก์คือจะมีตัว ratio ที่จะกำหนดว่าคุณต้องการไว้เท่าไหร่แล้วก็สามารถปล่อยกู้ได้เท่าไหร่เขาลดตรงนี้ลงทำให้เงินในระบบเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ในเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการลดตัวmortgage rate นะครับเงิน กู้ซื้อบ้านใน 5 ปีเนี่ยลดลงจาก 4.6 เป็น 4.45% แน่นอนว่าพอดอกเบี้ยลดลงก็จะเป็นการกระตุ้นนะครับการยอดซื้อของภาคอสังหา แล้วเมื่อกี้ที่บอกไปก็คือเงินในระบบมากขึ้นนะครับเราสามารถไป track ได้จากตัว Total Social Financing นะครับ TSF ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมามันโตขึ้น 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เงินในระบบเพิ่มมากขึ้น 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจมันโตต่อไปได้นะครับในช่วงครึ่งปีหลัง
แล้วในส่วนของ กลุ่มไหนคะตอนนี้ในจีนที่ยังน่าสนใจแล้วก็เป็นธีมไหนคะที่ยังไปต่อได้ดีอะค่ะ
ก็มีหลายธีมนะครับ อันแรกก็คือ เรามองในส่วนของตัว growth นะครับในครึ่งปีหลังที่กล่าวไปทั้งหมดเนี่ยเราคิดว่าจะมีมาตรการกระตุ้นให้เศรษฐกิจเติบโตก่อนที่จะมีการประชุมใหญ่ในเดือนตุลานะครับเราเห็นมาตรการต่างๆนี่ออกมากระตุ้นในหลายอุตสาหกรรมนะครับก็หลักๆก็คืออยากให้เศรษฐกิจมันโตได้ตามเป้าที่ตั้งไว้นะครับซึ่งกลุ่มที่จะได้ประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในครึ่งปีหลังที่เราเห็นเนี่ยก็อย่างเช่นพวกกลุ่มแบงค์นะครับได้ประโยชน์โดยตรง กลุ่มพวกmaterial วัสดุต่างๆที่ต้องใช้ในการก่อสร้างนะครับพวกนี้ก็ได้ประโยชน์เหมือนกันแล้วก็กลุ่ม property ที่บอกไปเมื่อกี้มีการลดอัตราดอกเบี้ยลงกระตุ้นยอดซื้อของภาคอสังหา แต่กลุ่ม property ก็ต้องเลือกนิดนึงนะครับกลุ่มบริษัทที่ มีคุณภาพนะครับเพราะว่าหลายๆบริษัทก็จะมีปัญหาหนี้ที่ต้องแก้ไขอยู่แล้วกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มพวก auto นะครับพวกรถยนต์ EV ต่างๆด้วยรวมถึงพวกmaterial ต่างๆนะครับที่ใช้ในการผลิต EV แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย consumption ในจีนเนี่ยต้องบอกว่าสำคัญนะครับเพราะว่า 40% ของ GDP จีนเนี่ยก็ drive โดยconsumption นะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราดูเนี่ย ช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าปิดเมืองก็แน่นอนพอปิดเมืองผู้คนก็บริโภคน้อยลงนะครับ แต่พอตอนนี้เริ่มเปิดเมืองเราก็จะเห็นการบริโภคเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นกลุ่มที่เราแนะนำตรงนี้เนี่ยก็คือแน่นอนว่ากลุ่มพวก consumer staple นะครับหรือว่ากลุ่มพวกแม้แต่พวก consumer discretionary เองนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก sportwear หรือว่าพวก fast food restaurant ที่มีฐานะการเงินที่แข็งแกร่งตรงนี้ก็เป็นกลุ่มที่น่าเล่นนะครับ แล้วก็ส่วนที่3อีกตัวหนึ่งก็คือต้องบอกว่า ในช่วงที่ผ่านมากลุ่มพวก ที่เกี่ยวกับ tech ต่างๆหรือว่า gaming ได้รับกระทบเยอะนะครับจากการที่จีนออกมาควบคุมตรงนี้เราเห็นมาตรการมีการผ่อนคลายบ้างนะครับก็มีการอนุมัติพวกเกม license ต่างๆมีจำนวนคนที่ลงทะเบียนในแพลตฟอร์มเกมเนี่ยก็ยังกลับมาเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่ากลุ่มพวกนี้หลายตัวเป็นหุ้น growth นะครับที่ยังเทรดในราคา value อยู่ค่อนข้างถูกเพราะฉะนั้นเราก็ยังแนะนำในกลุ่มของพวกเกม developer หรือว่าพวก e-commerce platform ด้วยนะครับแล้วกลุ่มสุดท้ายที่น่าสนใจคือกลุ่มNew Energy นะครับแต่อันนี้ต้อง ต้องselective นิดนึงเพราะมันเป็นธีมยาวๆของทั่วโลกนะครับเป็นเทรนด์ New Energy ก็จะเป็นพวกโซล่า EV หรือว่าพวก Wind Farm ต่างๆซึ่งต้องบอกว่าจีนก็เป็นผู้นำในระบบนี้แล้วก็มี supply chain ครบอยู่ในประเทศจีนนะครับ
อย่างที่คุณบอลให้ข้อมูลนะคะ เรายังคงจะต้องติดตามเศรษฐกิจจีนในช่วงครึ่งปีหลังกันต่อไปค่ะ แต่จากการออกมาตรการกระตุ้นของจีนในช่วงที่ผ่านมานะคะทำให้หลายกลุ่มได้รับประโยชน์แล้วก็ยังน่าสนใจลงทุนอยู่ค่ะ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณบอลมากนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบ ค่ะขอบคุณค่ะคุณบอลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารจาก Money Chat ได้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ